ไป
ทุกคนผมจะรออยู่ตรงนี้นะ ให้เพื่อนเล็กเข้าไปนะเพราะผมไม่มีมีดไม่มีอาวุธอะไรเลยนะ
ใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นนะครับ
นี่เป็นที่ของกู
ผมรู้ครับผมรู้ผมมาหาคน
ไม่รู้ว่า คนข้างในนั้นจะมีอาวุธหรือมีอะไรหรือเปล่านะ
มีคนเปล่าข้างในอ่ะเจอคนใส่เสื้อสีเหลืองไหมเดี๋ยวผมเนี่ยวางอาวุธไว้ตรงนั้นแหละ เจอคนใส่เสื้อสีเหลืองไหม แล้วก็ผ้าโพกหัวตรงเนี้ยเป็นสีม่วงอะครับ เหมือนจะไม่เจอหรือเปล่า
ไป
ห้องอะไร ฮะ
ดูมันพนมมือ
ห้องอะไร
ท่องอะไรก็ไม่รู้นะ เล็กมันไม่กลัวมีดเลยเว้ยเล็ก
ห้องอะไร
ไป
แล้วมันใส่กางเกงอะไรไม่รู้ของมันนะ เฮ้ย
ไป
ผมแค่มาหาคนแล้วมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
กูอยู่คนเดียว
ก็โอเคนะทุกคนต่อจากคลิปที่แล้วเลยคือผมเนี่ยตามเพื่อนมาแล้วดู ก็เหมือนว่าเพื่อนฟนเนี่ยจะมาถึงคนแรกเลยนะ นี่ เพื่อนฟนเนี่ยจะมาถึงคนแรกเลยเดี๋ยว ผมเนี่ยจะพาไปหา ท่านกันนะไม่รู้ว่าไปหายไปไหนเหมือนกัน นี่ ไม่มีใครเลยอะผมเนี่ยรอตั้งนานแล้วคือยังไม่มาเลยฟน
เล็กเขาหายไปไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ หายไปไหนไม่รู้ นี่นะ
เอาแล้วมึงไม่ได้อยู่กับเขาเหรอ
ฝนก็มาละ ฮะ
ไม่อยู่กับเขา
ออกไปซื้อของไงออกไปซื้อของแล้วก็กลับมาทีแบบอยู่ดีก็หายไปเลยอะก็ไม่รู้ไปไหนเหมือนกัน
แล้วเขาไปไหนวะ
ไม่รู้
ฝนก็ตกอย่างนี้ด้วยนะ น้ำก็แรงอันตรายด้วยเนี่ย
ไปซื้อของมาให้กินเต็มเลยอะแบบยังไม่ได้กินเลยนะอยู่ในกระเป๋าเนี่ย แล้วก็ไปไหนก็ไม่รู้แบบงงมากเลย งงจริงๆ ไปเดี๋ยวออกไปตามหาด้านนู้นกันเพราะว่าผมเนี่ยไม่กล้าไปหาฝั่งนู้นนะเพราะว่ามีอะไรแปลกๆผมเลยไม่กล้าไปรอบที่แล้วที่ผมเคยมาเนี่ยคือมันอันตรายนะผมก็เลยโทร แบบว่ามาคนแรกเลยใช่ป่ะอะไรกันเนี่ย
ใช่
ไปทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปหากันฝั่งนู้นเลย ก็เขาเนี่ยหายไปนานแล้วนะผมเนี่ยเดินหาทั่วแล้วแต่คือข้างในเนี่ยผมยังไม่กล้าไปหานะแล้วแบบน้ำเนี่ยแรงมาก ดูได้เลยว่า น้ำเนี่ยแรงจริงๆฝนมันตกทั้งคืนเลยนะ
ใช่ สีก็น่ากลัวนะเขาที่น้ำ
แบบโหมองเนี่ยตาลายเลยนะ ผมมองน้ำเนี่ยคือแบบโหน่ากลัวจริง ลงไปวัดความแรงที่พ่นโดดลงไปเลย
ฟ้า
ดู ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเดินมาตรงนี้แล้วก็พลัดตกน้ำหรือเปล่าผมก็กลัวเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะ เราก็ต้องหาตามแถวบ้านให้ดูให้หมดก่อนว่าจะเจอหรือเปล่า
ถ้าไปเจอก็
นี่นะก็
ไปตามน้ำอ่ะ
ถึงตรงนี้เลย ใช่ป่ะ ไปเพิ่น น้ำโคตรแรงอ่ะ แล้วเสียงแบบดังมาก ยังไม่ได้มาหาฝั่งกุฏิเลย
พอเขาไม่ตกลงไปในน้ำก็พอแล้ว
ไม่กล้ามาด้วยไงในกุฏิเนี้ยเพราะว่าแต่รอบที่มาแต่รอบเนี่ยคือแบบมันอันตรายจริงๆมันมีคนแปลกหน้ามาเยอะไม่ใช่หรอก ไปลองหาบ้านหลังนี้ก่อนเลย ท่านครับ ท่านครับแล้วฝนเนี่ยตกทั้งวันเลยนะ ทำที่แบบว่า หาเนี่ยลำบากมากเลย มันทำให้ลำบากยิ่งกว่าเดิมนะ เพื่อนลองไปหาอีกหลังนึงเลยนู่นอ่ะเจอไหมลองจะเดินไปเลย เดี๋ยวลองหาดูหลังนี้ก่อน เหมือนจะไม่อยู่นะ แล้วทุกคนดูฝน ฝนเนี่ยแบบ ตกหนักมากตกหนักจริงๆเลย ต้องหาให้เจอนะเพราะว่า ข่าวเนี่ยคือแบบลูกเขาเนี่ยออกมาตามหาแล้วนะลูกเขาก็รอให้เขาเนี่ยเดินทางกลับไป แล้วก็เพื่อนฟอนก็เดินไปนู่นละ ไปหาคนนู้นละ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าเจอเปล่า เพื่อน เจอเปล่า ฮะ ไม่เจอมั้ง ฝนตกหนักจริง ถึงว่าที่น้ำเนี่ยมันแรงนะเพราะว่าฝนเนี่ยตกทั้งวันทั้งคืนเลย ขนาดตอนนี้คือแบบช่วงบ่ายแล้วนะแบบว่าจะเย็นแล้วอ่ะผมเนี่ย ฝนเนี่ยก็ยังตกอยู่เลย แล้วเขาเนี่ยหายไปตั้งแต่ช่วง10 โมงแล้วล่ะ คือตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะผมเนี่ยหาตั้งนานละโทรเรียกเพื่อนๆมาแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าอีกหลายๆคนเนี่ยจะมาถึงตอนไหน ขึ้นไปหาด้านบนเลย ขึ้นไปหาด้านบนนู่นน่ะ ไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปหากันฝั่งนู้นดีกว่าว่าจะเจอหรือเปล่า ฝนมันตกแรงนะผมเนี่ยเดี๋ยวจะรอฝนตรงนั้นแหละ เดี๋ยวหลบฝนกันก่อนดีกว่า แล้วก็ผมมาเดินดูตรงองค์พระเนี่ยคือดูหลายรอบแล้วล่ะแต่ก็ไม่เจอ ไม่รู้ว่าไปกราบองค์พระที่ไหนหรือเปล่า เพราะว่าอีกนิดเดียวคือจะได้กลับบ้านแล้วนะ ท่านเนี่ยจะได้กลับบ้านแล้วล่ะ แต่ประเด็น หายไปเฉยเลย เดี๋ยวรอเพื่อนฟอนเนี่ยกลับมาก่อน มันจะมาแล้วล่ะ ไม่รู้ว่าเจอหรือเปล่า สงสารเขามากเลยนะ คือแบบอีกนิดเดียวคือได้กลับบ้านละ เพราะว่าเมืองเนี่ย เขาหาประตูไม่เจอนะคือประตูเนี่ยฝั่งนั้นเนี่ยมันคือมันโดนปิดตายเจอเปล่า ไม่เจอ มาหลบฝนก่อน ฝนมันตกแรงนะขอหลบฝนกันก่อนนะ ไม่เจอเหรอ ไม่เจอนะ เขาไปไหนวะคิดว่าเขาไปไหน
ไม่รู้
ฮะ
อยู่กับเขาไม่ใช่หรอ
เอออยู่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว คือแบบอยู่ทั้งตั้งแต่เมื่อคืนน่ะนอนเป็นเพื่อนด้วยแล้วก็เมื่อเช้าอ่ะคือช่วงประมาณ9 โมง 10 โมงเนี่ยผมออกไปซื้อของกินให้ท่านนะแต่ประเด็นกลับมาคือไม่เจอเลย ผมกับฟอนเนี่ยก็ได้รอฝนเนี่ยมันหยุดลงแล้วนะ ก็เดี๋ยวไปหาหลังแรกกัน ว่าจะเจอหรือเปล่า
ฝนก็เบาลงแล้วก็เริ่มตก
ฝนเบาลง แต่มันก็ตกเรื่อยๆนะฝนเนี้ย ตกได้ทั้งวันอ่ะ
ทั้งวันทั้งคืนเลย
ท่านไปไหนวะ ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ไหน ฟอน
หรือกูมาครั้งแรกก็ไม่รู้ว่า
อยู่นี่ป่ะในฝั่งเนี้ย ท่านครับ ท่านครับ ระวังนะเพื่อนก็มาดีๆ เฮ้ยเฮ้ยไอ้ฟอน ใครวะ
มีคนอยู่นะ ใครก็ไม่รู้
เฮ้ย เห็นคนไหมครับผมออกตามหาคนครับ
บอกไม่เห็น
แล้ว เจอข้างหน้าแบบเหมือนมันมีเขียนอะไรไว้ไม่รู้ เห็นคนไหมครับ เฮ้ย
มาทำไม
เจอคนใส่เสื้อสีเหลืองไหมครับ
มาตามหาคน
กูไม่เห็น
แต่งตัวคล้ายๆพระ
พุ่งมาจากไหน
เฮ้ย ไม่อันตรายอ่ะเฟิร์น
ระวังระวัง เผื่อมีอาวุธ
ใครวะ
เฮ้ย
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น เจอคนไหมผมออกตามหาคน
มาหาคนเฉย
เนี่ยมาหาคนเฉยๆเนี่ยไม่ได้มารบกวนอะไรครับ ออกตามหาคนครับไม่ได้มารบกวนนะ แล้วมันแบบว่านุ่งอะไรอยู่ไม่รู้นะ ไปช้าๆ
ไป
นะเดี๋ยวกูจะลองเข้าไปดู ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะจับตัวไว้หรือเปล่า ลองเข้าไปดูนะ เจอคนแบบนี้มันต้องเอามีดออกมา
รอนี้นะ
มันถึงจะกลัวเรานะ
ระวังด้วยนะ
มาทำอะไรที่นี่ครับ
ไป
ทุกคนผมจะรออยู่ตรงนี้นะ ให้เพื่อนเล็กเข้าไปนะเพราะผมไม่มีมีดไม่มีอาวุธอะไรเลยนะ
ใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นนะครับ
นี่มันที่ของกู
ไม่รู้ว่า
ผมรู้ครับผมรู้ผมมาหาคน
คนข้างในนั้นจะมีอาวุธหรือมีอะไรหรือเปล่านะ
มีคนเปล่าข้างในอ่ะ
ให้เพื่อนเล็กไปคนเดียวนะเพื่อนเล็กมีมีด
ไป
เดี๋ยวขอดูก่อนว่า เจอคนใส่เสื้อสีเหลืองเดินมาไหม
ไป
ใจเย็น
เขาไม่ต้อนรับเราเลยนะ แค่มาหาคนเฉยๆนั้นเนี่ย
เฮ้ยต้น ไม่มีคนเลยว่ะ เจอแต่เขาอะ
เอาไงดีวะเนี่ยไปไหนต่อ
ใครไม่รู้แม่งหนวดเขาลุงกันเนี้ยแบบหนวดเขาเต็มเลย
แล้วมันอยู่ที่นี่ได้ไงวะ
ไม่รู้ แล้วดูข้างหน้าเนี่ยเหมือนมียันอะไรไม่รู้
เขาเล่นของหรือเปล่า
ผมมาแต่รอบเนี่ยคือจะเจอนะ บ้านหลังเนี้ยคือผมว่ามันน่าจะอาถรรพ์จริงๆอ่ะ ส่วนมากคนที่เล่นของเนี่ยเขาจะมาที่บ้านหลังนี้กัน มากุฏิตรงนี้นะ ลุงชื่ออะไรเนี่ยลุงมาทำอะไรครับ ลุงมาทำอะไรเนี่ย เฮ้ย เหมือนมันจะมีทูบเทียนด้วยครับ ระวังระวัง เดี๋ยวหนีไม่ทันอีก ไม่รู้ว่ามีกี่คนแต่เจอข้างในเนี่ยคนเดียวนะกลัวมันจะจู่โจมเราอะดิ เจอคนใส่เสื้อสีเหลืองไหมเดี๋ยวผมเนี่ยวางอาวุธไว้ตรงนั้นแหละ เจอคนใส่เสื้อสีเหลืองไหม แล้วก็ผ้าโพกหัวตรงเนี้ยเป็นสีม่วงอะครับ เหมือนจะไม่เจอหรือเปล่า เฮ้ย ถ่ายปันถ่าย
น่ากลัวจังวะ
น่ากลัวดิ ดูทรงดิโคตรน่ากลัว โอ้แบบ เหมือนมาทำพิธีอะไรสักอย่างนะแต่ผมเนี่ย คุ้นๆนะเหมือนคนที่ผมเนี่ยเคยมาเจอเลยนะอยู่ครั้งหนึ่งนะ
เอาไงดีวะพวกเราสองคน
นะ
เอาไงดี
ไม่รู้อะ
จะไปตามหาต่อที่ไหน
หาไม่ถูกเลยเนี่ยคือเรามาเจอใครไม่รู้เนี่ย มาทำทรงแบบแปลกๆนะ
ทำเสียงอะไรวะเล็กเสียงดังนั่นนะ ระวังนะเว้ย
ออกมาคุยกันหน่อยครับออกมาคุยกันหน่อย ดู ทำร้ายผมเนี่ยผมฟันเลยนะ ท่องอะไรของมันไม่รู้อ่ะมันท่องคาถาอะไรไม่รู้อ่ะ
เล่นของ เล่นของชัวร์เลยกูว่า
กลัวจะโดนของว่ะ ท่องอะไร
ดูมันพนมมือ
ฮะ ท่องอะไร
ท่องอะไรก็ไม่รู้นะ เล็กมันไม่กลัวมีดเลยเว้ยเล็ก
ท่องอะไร เฮ้ย แล้วมันใส่กางเกงอะไรไม่รู้ของมันนะ เฮ้ย เฮ้ย ผมแค่มาหาคนแล้วมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
กูอยู่คนเดียว
ผมอยู่คนเดียวอ่ะคน
อุ้ย ตกใจหมด
เอ้ย แต่ในห้องน้ำคือกูยังดูไม่ชัดไง อยากเข้าไปดู
น่าจะมืด
แต่ห้องน้ำมีคนเปล่าห้องน้ำมันมืดจริงมองไม่เห็น กลัวมันเนี่ยจะจับท่านเนี่ยมาไว้ข้างในนะ เพราะว่าท่านเนี่ยหายไปนานแล้วถ้าท่านออกไปทำธุระเนี่ยน่าจะกลับมา
ระวังไว้เล็ก
หลบไปหลบไป อย่านะอย่าเข้ามานะฟันนะเว้ย ขอดูข้างในก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไป ไป ไป
เล็กเล็กระวังเล็ก
เฮ้ย
ผมก็ไม่มีอาวุธนะจะไปช่วยก็เหมือนจะไม่มีประโยชน์แล้ว
ไป ไม่มีไม่มีแล้วนะไม่มีใคร
ฝนตกอีกแล้ววะ
ไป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 เฟิร์นไม่ต้องกลัวมันหรอก ไม่มีใครไม่มีใคร
ไป อยู่ของกูคนเดียว
เออกูไปก็ได้ ไปหลบฝนกันไปหลบฝนกันเนาะ ก็คือไอคนเมื่อกี้นะมันเนี่ยได้ไล่ผมเนี่ยไปไกลๆเลยนะทุกคนแล้วฝนเนี่ยมันก็ตกทั้งวันเลย เดี๋ยวผมกับเฟิร์นเนี่ยก็ หาไม่เจอนะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ไม่รู้ว่าไปไหนเหมือนกัน เราเนี่ยได้หาทุกซอกทุกมุมแล้วนะในวันเนี่ย คือแบบ หาไม่เจอจริงๆแล้วผมไม่รู้ว่าจะไปหาตรงไหนแล้วล่ะ ใช่ไหมเพื่อน
ใช่ กลับเลย
เอาไง แล้วตรงนี้
ไม่รู้อ่ะ
มันก็จะมี พระพุทธรูปอยู่ไปขอพรดิเพื่อน เดินไปขอพรดิ แบบว่าขอให้ได้เจอท่านเร็วๆอ่ะ ลองไปขอพรดู เดี๋ยวให้เพื่อนเฟิร์นเนี่ยลองไปขอพรจากองค์พระนะ เพราะว่าองค์พระเนี่ยมันคือศักดิ์สิทธิ์มาก คนที่มาลบหลู่เนี่ยคือโดนเลยนะ แล้วแบบน้ำเนี่ยแรงมากเลย เจอไหม ภาวนาให้ได้เจอเร็วๆนะ ก็คือคนเมื่อกี้มันไล่ผมเนี่ยแบบน่ากลัวมากเลยนะ ผมเนี่ยยังผวาอยู่เลย ว่าจะต้องทำยังไงดี แต่มันก็ไม่เห็น ผมก็ไม่เจอเนี่ย คือเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะ เขาก็ไม่ได้เป็นคนจับตัวไปอย่างนี้ แรกๆเนี่ย ผมก็คิดแล้วว่า มันเนี่ยต้องจับคนไปนะ ต้องจับท่านเนี่ยไป แต่ประเด็นคือไม่ใช่ มันน่าจะมาทำพิธีอะไรสักอย่างหรือเปล่า เพราะว่าวัดเนี่ยมันไม่มีคนดูแลนะ ก็เลยคนเนี่ยเข้าออกเยอะนะ ยิ่งคนสติไม่ดี พวกทำของอะไรเนี่ย จะเยอะมากทุกคน
เอาไปแอบที่อื่นเหรอ
ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเขาเนี่ย ท่านเนี่ยได้บอกแล้วนะว่า อยากกลับไปหาลูกอีกมากเลยนะ แล้วผมเนี่ยก็กำลังมีข่าวดีมาบอกกับท่านเลย เพราะว่าเสือเนี่ยเจอลูกเขาเนี่ยออกตามหา แต่คือประเด็นผมมาถึงเนี่ยก็หายไปเลย ไม่รู้ว่า ไปไหนเหมือนกัน เพิ่นไปเดี๋ยวเราเนี่ยก็ ไปหาให้คนเนี่ย มาช่วยออกตามหาอีกทีหนึ่งดีกว่า ถ้าหากันสองคนแบบนี้เราก็เดินวนไปวนมาก็หาไม่เจอนะ ตรงนี้เนี่ยเสียงน้ำเนี่ยมันจะดังหน่อยนะทุกคน น้ำเนี่ยแรงมาก ตกไว้เนี่ยไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ดู แรงจริง ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยเดินมาตรงนี้แล้วก็ ตกน้ำไปหรือเปล่า ผมเนี่ยพยายามคิดบวกอยู่นะ ดูน้ำป่าเนี่ยมันไหลหลากใช่ปะ
เออ
นู่นน่ะ
แรงเลย
แรงจริง โอเคทุกคนเดี๋ยวผมกับเพื่อนเนี่ยขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะ เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้กินอะไรด้วย เดี๋ยวขอไปพัก กินข้าวอะไรให้แบบว่ามีแรง แล้วก็เราเนี่ยจะออกตามหาอีกครั้งหนึ่งให้เพื่อนๆเนี่ยก็ช่วยกันออกตามหาอีกแรงหนึ่งด้วยนะ ไป